บอกได้เลยว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยดีไซน์ของตัวเครื่องแทบจะคล้ายกันมาก หน้าจอขอบโค้ง 3D Curve จอ AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้วเหมือนกัน ความละเอียด 1.5K Refresh Rate 144 Hz ความสว่างสูงสุด 4,500 nit เหมือนกัน กระจกหน้าจอ Corning Gorilla Glass 7i เหมือนกัน ต่างกันที่โมดูลกล้องที่ด้านหลังนะครับ Infinix Hot 60 Pro Plus เนี่ยจะเป็นแบบแนวตั้ง เขาจะมีไฟกระพริบแจ้งเตือนที่โมดูลกล้องด้วย ส่วน Tecno Pova Slim 5G เนี่ย โมดูลกล้องก็จะเป็นแบบแนวนอน มีไฟ Mood Light แสดงอารมณ์ด้วย หน้าตานี่ดูคล้าย Baymax เลยนะ ในส่วนของสเปค Infinix Hot 60 Pro Plus เนี่ยจะใช้ชิปของ MediaTek Helio G200 นะครับ ตัวนี้รองรับ 4G สำหรับ Tecno Pova Slim 5G เนี่ยจะใช้ชิปของ MediaTek Dimensity 6400 รองรับ 5G นะครับ ในส่วนของ RAM นะครับ RAM 8 GB ROM 256 GB Android 15 เหมือนกัน แบต 5,160 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 45 วัตต์เหมือนกัน ทั้งคู่เนี่ยกล้องหน้า 13 ล้านเหมือนกัน สำหรับกล้องหลังของ Infinix Hot 60 Pro Plus เนี่ยความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony IMX 882 สำหรับกล้องหลังของ Tecno Pova Slim 5G เนี่ยความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ระบุว่าใช้เซ็นเซอร์ของอะไรนะครับ ในส่วนของเรื่องลำโพงนะครับ Infinix Hot 60 Pro Plus เนี่ยลำโพงคู่ Tune by JBL สำหรับ Tecno Pova Slim 5G เขาให้ลำโพงมาตัวเดียว ระบบเสียง Dolby Atmos สำหรับจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับ ในส่วนของประสิทธิภาพและการเชื่อมต่อเนี่ยผมให้ Tecno ชนะ เพราะว่า Tecno Pova Slim 5G เนี่ยได้เปรียบอย่างชัดเจนในเรื่องของการรองรับ 5G นะครับ แล้วก็ใช้ชิปเซ็ตตระกูล Dimensity 6400 ซึ่งมักจะให้ประสิทธิภาพที่สดใหม่ และรองรับการรับส่งข้อมูลที่รวดเร็วกว่าสำหรับ Infinix Hot 60 Pro Plus เนี่ยจะใช้ชิปของ MediaTek Helio G200 ซึ่งเน้นความคุ้มค่าในตลาด 4G เป็นหลัก ในส่วนของเรื่องกล้องและเสียงเนี่ยผมให้ Infinix ชนะ Infinix Hot 60 Pro Plus มาพร้อมเซ็นเซอร์กล้องหลัก Sony IMX 882 ซึ่งให้คุณภาพรูปถ่ายที่ไว้ใจได้มากกว่า รวมถึงมีระบบเสียงที่ปรับแต่งโดย JBL สำหรับดีไซน์และการแสดงผลเนี่ยผมให้เสมอ ทั้งคู่เนี่ยใช้เทคโนโลยีหน้าจอเดียวกันเลยนะ หน้าจอ AMOLED 1.5K Refresh Rate 144 Hz ความสว่างสูงสุด 4,500 nit และเน้นความบางระดับโลกที่ 5.95 มิล ซึ่งถือว่าบางที่สุดในสมาร์ทโฟนจอโค้งของปีนี้เลยนะ สำหรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นของ Infinix เนี่ยจะอยู่ที่ IP65 สำหรับ Tecno Pova Slim 5G เนี่ยจะอยู่ที่ IP64 ซึ่งตรงนี้ Infinix Hot 60 Pro Plus เนี่ยจะทนทานต่อการฉีดน้ำได้ดีกว่า แล้วเราจะเลือกตัวไหนดีล่ะ ถ้าคุณต้องการใช้งาน 5G เป็นหลักนะ และต้องการใช้ชิปเซ็ตที่รองรับเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าในราคาที่ใกล้เคียงกันเนี่ย คุณจัดไปได้เลยนะ Tecno Pova Slim 5G ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่อง 5G นะครับ คิดว่าใช้งาน 4G ก็เพียงพอแล้ว แต่ไปเน้นประสิทธิภาพในส่วนของเรื่องกล้องและก็ระบบเสียง การกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ผมแนะนำ Infinix Hot 60 Pro Plus แล้วคุณล่ะ ชอบตัวไหน สามารถพิมพ์มาคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้